สองหกหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ใส่ว่าหมาขี่รถอีกแล้วเอ้ย
แล้วเอาดูอีก
พ่ออุทิศก็แม่พิมพ์ก็ได้ออกมาหน้าเนาะค่ะมื้อนี้
ทะเบียนรถมันเป็นสามหกหนึ่งหนึ่งสามหกหนึ่ง
พอดีมาพอ แม่ผู้ใหญ่บ้านอยู่นี่ล่ะค่ะเพิ่นออกมาหน้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยว่าอันเพิ่นฝันดีขนาดเลยก็เลยอยากมาอันสัมภาษณ์ไปให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวไอ้ย่ายเบ้านี่ข้าวเดียว
ส้มเพิ่น เอาเลขรถสมางามแท้ <laughs> เก้าหกสอง
งาม งามทั้งสองขั้นขั้นสีน้ำเงินอยู่เฮียนก็งาม
นะคะ ค่ะมาหอดหมองแล้วด้วย
หกเก้าสองหกเก้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แม่ผู้ใหญ่บ้านพ่ออุทิศจ้
จ้า
มาเที่ยวหามานอนหานอนเว้น
า มาหานอนเว้นทงหน้าก็เลยมาพ่อแม่ผู้ใหญ่บ้านเนาะค่ะเนาะ
กำลังทำก็มาเกี่ยวไตหยางให้งัว
บางหมดต้นอยู่ต้นอยู่
เฮียแตกเฮียเตียน
คนดู พ่อผู้ใหญ่บ้านบ่ออกมาบ่จ้ามื้อนี้
เพิ่นไปซุ่มอยู่
เพิ่นไปซุ่ม
ธุระธุระ
ซุ่มอยู่หมู่สิบสี่
อืมจ้า คือว่าฝันดีแท้งวดใดก็ว่าฝันคักฝันแน่บ่เคยมาถ่ายทำให้ เอฟ ซี เบิ่งจักเทื่อเนาะจ้า
หนึ่งหนึ่งนี่เอาหนีเอาบ๊ายบายเอาหวัดดีจ้าก่อนหวัดดีจ้าเอาดีจ้า
อันนี้น้องยังจ้ะน้องน้ำฟ้าบ่ลูก
น้องยัง
หืม
น้องยัง
อ่ะเต้นอ่ะเต้น
อ่ะน้องยังนี่
น้องอะไรจ๊ะ
แป้ง
น้องแป้ง
น้องแป้งน้องปองแป้งเออได้เป็นลูกสาวแม่พิมพ์ด้วยนี่น้องน้ำฟ้า
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้แม่พิมพ์ทายที่ขึ้นทายถามถามแม่เกิน
ยังห่อน
คือว่าสันดีแท้เนาะแม่ผู้ใหญ่บ้านอันนี้แม่จุกเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยฝันกัน
ฝากเอฟ ซี จักโตแหน่เพราะว่า ช่วงนี้มันลำบากก็เลยอยากหาโตดีโตโศกโตหมาเนาะ
อัน เพิ่นฝันเพิ่นฝันงวดตึกงวดแต่จักงวดละสามงวดแล้วตั้งงวดสองเก้า
สามเออตั้งงวดสองเก้าพูนมันก็
สองเก้า
จ้ะ
มาได้สองงวดแล้ว อันสองเก้านั่นนะ
สองเก้าแล้วก็มางวดอันหกหนึ่งนั่นกัน
แล้วก็
พ่อใหญ่ตรงนึงหันเออหกหนึ่ง
หกหนึ่งมันค้นคางบ้านเขาเจ้าฝัน
เออคนขางมันฝัน
ค้นคางบ้านฝันเกี่ยวรถเกี่ยวเฮียน
เกี่ยวรถ บางหนึ่งหันละบางหนึ่งหัน
อ่ะเว้าให้ฟังนะจ้ะ
บางเดียวงวดนี่ละงวดงวดที่ผ่านมาบางหันละ
เออเออบอกเออบางหนึ่งงวดเมื่อกี้นี่
จ้ะ
เขาเจ้าฝัน
ฝันว่าอันยังก่อน
เขาเจ้าฝันว่านี่ เมีย ผัวหัดขับรถให้เมียเมียก็เลยไปหัดขับก็เลยขับเป็นเขาเลยขับไป
เออเออเพราะ ครับ
ขับไปเรื่อยๆขับไป พุ่งข้างบ้านเขาเจ้าก็เลยมาแก่ให้ซ้ำนี่แหละแก่ให้ฟังว่าคือขับเป็นไว้แท้อีหยัง เจ้านี่ละเป็นผู้ขับรถคันนี้แล้วว่าซั่น แต่เนี่ยมันเศร้าคือบ่มาแก่ให้ฟังว่าซั่นขอยว่า ยังมาแรงเลขออกแล้วจังโอ้
น้ำเลขเลขออกแล้วจะมาแก้ให้ฟังอืมเป็นตะขาเนาะ
ยมาเว้าหลายว่าซั่นดอก
เด็กออกมาเต็มๆ
เลขออกมาค่อย
เลขออก
เลยแม่นบ่
ออกหกหนึ่งทะเบียนรถเนาะ
มาเต็มเต็ม บานนี้ยายเลดแล่นมา
เออ
อีน้องอีน้องว่าซั่น ผู้ใหญ่บ้านถือเลขบ่ว่าซั่น
เออ
เลขอีหยังล่ะยายว่าซั่นเอาทะเบียนรถเล่าหั่นเด้ว่าซั่นเราว่า ไปหันไปแม่นอีหลีตัวละว่าซั่นยายว่าซั่นหันไปหามอเตอร์ไซค์อีก อันสองหกเก้าอีกโอนเก้าสองเก้าหกอีกโอ
อื
อ๋อ
้ย
ม
บ่ฝันเกี่ยวมอเตอร์ไซค์ฝันเกี่ยวแตรถใหญ่ว่าซั่นหันบ่ซื้อ
ออกทั้งสองอันเลยแม่นบ่จ้ะทั้งมอเตอร์ไซค์
ทั้งสามคันเลย
สาม
คันอยู่เฮียนนั่นก็กลับกันกับตัวนี้ทะเบียน
ทั้งสามคันเลย อืมเนาะ
ดูงวดเมื่อกี้นี่
ทั้งล่างทั้งบน
งวดที่ผ่านมาเนาะจ้ะเนาะ
งวดบางหันงวดที่ผ่านมานั่น
งวดที่ผ่านมาหนึ่งสิงหาเนาะ
โอ้เสียดายครับเนาะเสียดายเลยงวด
โอ้ยยังว่า
แต่ว่าอันงวดนั้นคือว่าอันฝันเต็มๆว่าขึ้นต้นไม้อิหยังงวด
โอ้เออเอองวด
แม่น
ที่ว่าเอาไว้
งวดสองเก้า
งวดสองเก้าแล้วฝันว่าขึ้นต้นไม้แล้วมีผู้มีผู้ชายเอามาให้เรา
ให้ฟังแหน่ ค่ะบ่ให้ฟัง จ้ะ
เอาเลขมาให้แล้วบัดนี้บัดนี้ก็มีผู้หนึงสิมาญาติเอามาญาติเอาแล้วเล่นโตนต้นไม้ลงมาโตนลงมา
ถึงว่าญาติเอา กำเออกำเอาเลขสองเก้าตัวแล้ว
กำเอาเลขสองเก้าไปหาซื้อไสก็มีแต่อันแต่อัน
อืม
ซื้อน้ำผู้นั้นผู้นี้ก็ว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์
ก็บ่อยากได้
บ่รู้ว่าเนาะ โอ้ยคันรู้นี่สิได้คักๆมา
งวด งวดที่ออกสองเก่าเนาะค่ะเนาะ
เออน่ะ
จ้า
โอ้
ได้
แม่น
ยเสียดายค่ะ
ได้คักได้แน่เด้
นั่นเด้มาแล้ว <laughs> เราจัง
ได้แล้ว
ก็พอดีกำลังคุยกันเนาะค่ะเนาะพอผู้ใหญ่บ้านเลยออกมาเนาะค่ะสวัสดีค่ะพ่อผู้ใหญ่บ้านค่ะ
สวัสดีครับผม
อันนี้แม่ผู้ใหญ่บ้านคนโศก
คนโศก คนโศกคนเฮงคนดู
คนดวงเฮงถูกเลขมาสามสี่งวดติดๆกันแล้วค่ะเทิงเลขรถเลขมอเตอร์ไซค์เลขรถยนต์ออกหมดแม่นบ่จ้ะ
แมน
ออก
ฝันเกี่ยวตลอดบ่ค่ะ
ทั้งล่างทั้งบนได้หวดบาง
ครับ มันเกี่ยวตลอด
อืม
หกหนึ่งบางหัน
มาเนียน ลูกสาวเพิ่นอยู่เมืองนอกฝันนี่ถามถามเบิ่งอัน
เมื่องวดนี้เนาะ
ไอ้อ้อมไอ้อ้อมอ้อมเนาะ
ลูกสาวอยู่เมืองนอนฝันมันฝันงวดนี่ล่ะงวด
และบ่พ้นเด้อ
เพิ่นเป็น
สิบ
งวดที่สิออกสิ
คนฝัน
งวดสิบหก
มานี่ล่ะ
เพิ่นเป็นคน
สิงหาคมหกสี่เนาะค่ะเนาะ
นี่ล่ะ
เพิ่นเป็น
ครับ
มันมันฝันว่ามัน
คนฝันคิว
เอ๊ะหยังอ่ะ
ได้ ยิงปืนยิงย่าย
เบ้น
ยิงย่ายย่ายก็อยู่เฮียนหลังเก่า บ่แม่นหลังปัจจุบันนี่ดอกหลังเก่าหลังแก่หลังโบราณ
หลังโบราณหลังโบราณ
ดังโบราณ
หลังโบราณบ้านนี้ย่ายแล้วก็นั่งนางนุ่งเสียพ่วงอยู่ว่ายิ่งยิ่งตะลอยยิ่งย่ายยิ่งจังได้ก็บ่ถือกว่าซั่น ให้พากันแปลเอาโลดเด้อ บ้านนี้ยิ่งแล้วย่ายก็จนว่าย่ายว่าเศร้ายิ่งกูทอสูว่าซั่นมันยิ่งกูกูก็บ่มันก็บ่ถือกกูมันก็บ่ตายดอกว่าซั่นแล้วว่า
อืม
แล้วก็ว่าจังซี่ล่ะแต่ว่าก็จักสิตีใส่ตัวใด
บาบานี้ยายอายุเท่าใดล่ะจ้า
ยายอายุแปดสิบ
เจ็ดสิบเก้าเจ็ดสิบเก้า
โอ้เจ็ดสิบเก้าปี
โอ
เก้า
้เจ็ดสิบเก้าเนาะค่ะ
เจ็ดสิบเก้านี่ล่ะ
น้องน้องอ้อมเนี่ยอายุเท่าใดล่ะค่ะ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกเอา
ตรงบ้านเลขที่ยายก็ยี่สิบหก
เราพูดเป็นความฝัน
นั่น
นั่นตรงกันเลยโอ๊ย
ที่ ยี่สิบหก
อืม
บ้าน
พอดีเลย
ตรง
เลขที่ยาย
สอง
กันหมด
ก็ยี่สิบ
อย่าง
วันที่ยี่สิบหก
หก
เออ
ผู้ฝันกับยี่สิบหกเออเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนไว้เกินสิลืม
อีนางอ้อมก็ยี่สิบหก
เอารถสองหก
อืม
แปดสองหก
แต่ว่าปืนกับแปรเอาอันไหนกับแปรเอา
ค่ะ
บอกตรงรถแปดสองหกกันแล้วก็เกียรเก้า
จะสรุปแล้วยิ่งยิ่งถือกบ่จ้ะยิ่งถือกบ่
ยิ่งบ่ถือ
ยิ่งบ่
ยิ่ง
ยิ่ง
ถือกละ
เถือก
บ่ถือกกันบ่จ้ะ
ยิ่งถือกกับบ่
ยิ่งเถือกอยู่
อ
ตาย
ยิ่งเถือกว่าตาย
ถือกอืยู่กับบ่ตาย
ม จ้ะ
หมอดีแล้วมึงดูมิตรผู้โศกมานมาเนี่ยเห็นบ่นี่
นี่ล่ะ
ยิ่งเถือกอยู่แต่ว่า
ผู้นี้แห่งฟันคิว
โอ
ตาย
คักนี่
นี่
้จ้ะ
อืม
ยิ่งถือก
เอาอายุตรงกันก็
ลูกมันฝัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ก็บอก
นี่ล่ะอันอ่ะ
ซื้อนี่ล่ะแต่ว่าถือบ่ถือกันพิจารณาญาณเราเด้อบ่แม่นบอก
ค่ะ
บ่แม่นบอกเลขเด้อ
พิจารณาญาณเอา
ว่าอันนี้อัน
ความเชื่อมั่นความนี่จังซื้อบ่ซื้อ
ความความฝันน่ะไอออมก็เลยอันนี่เอายกให้เพิ่น
มันก็บ่มั่นใจกันล่ะของบ่มีหากเนาะ
อืม จ้ะมัน
เออ
อืม
ไปได้ทุกอย่าง
เอาแน่นอนบ่ได้
แม่นหากเฮา
เนาะค่ะ
เออของบ่มีหาก
ก็เอาแน่นอนบ่ได้แต่ว่าก็
อืม
นี่ล่ะนี่ล่ะ
เล็กๆน้อยๆนั่นล่ะ
เออซื้อไว้
ค่ะ
ว่าได้เสื้อว่าได้เสื้อ
นำ
บ่ต้องไป
ประทู
บ่ต้องไปทุ่มเทคักแน่แหละเด้อ พอได้ซื้ออัน
นี่อันอันสองหกนี่
บาทหนึงก็ได้ดอกว่าท่องนะ
มาเลขที่สองหก
นี่บ้านเลขที่สองหก
ผู้ฝันกับอายุสองหก
สองหก
อืม
แม่เฮาดอกอายุเจ็ดสิบเก้าปี
อันอันนี้อายุอายุแม่เฮาผู้ผู้ผู้ถือยิ่งนี่
เจ็ดสิบเก้า
จ้ะ
เจ็ดสิบเก้าปี
ก็เลยจับใส่อันเป็นแปดสองหกปืนเนี่ย
อันนี้ อันนี้เอาปืนใส่เอาปืนแปด
ปืนแปด
จ้ะ
บ้านเลขที่สองหก
อืมตรงกันเบิดทุกอย่างสามอัน
จ้า
ตาม
ตรงกับเลขพระอาจารย์โทรมาบอกสองหกคือกัน
ตรงกับเลขกันเขาออกลูกใส่รถพอ
เออ
ตรงกับเลขแม่พิมพ์พร้อมสองหก
แม่นเออ แม่นอีหลีข่อยเบิ่งอยู่มื้อเช้านี่ข่อยเบิ่งคลิปอยู่มื้อ
ว้าย
นี่ล่ะ
เช้านี่
มันยังโทรมา
ข่อยเบิ่งข่อยเบิ่งคลิปอยู่มื้อเช้านี่แม่นแม่นสองหกแม่น
บานในมือหลังมา
ก็
แท้
ต่อหม้อไล่
ซื้อไว้นั่นล่ะก็
แน่นอน
เห็นบ่ต่อหม้อไล่ต่อหม้อไล่
บ่มั่นใจไปไหนดอกก็เว้าสู่กันฟัง
ค่ะ
ก็ก็จับบ่ได้
เออเว้าสู่กันฟัง
แม่นแม่นสองหก
แก
ซื้อดอก
เขาออกลูก
รัดไว้
อืม
ใส่รถแท็กซี่มื้อเช้านี่ข่อยเบิ่งอยู่
อืมค่ะ
ข่อยเบิ่งอยู่กับ
เก้าสองเก้า
เออ
หัวอายุ
แป้งมึงขอเงินนะแม่พิมพ์มึงซื้อนี่เด้อแป้งเลย
มันยังสองหก
บัดเฮารถเฮาคือบ่ฝันเกี่ยวสองงวดอะดิ
มีแต่ผู้อื่นฝัน
ผมพูดคำพูดของเขามั่นใจ
โอ้ยคันผู้อื่นฟันแม่นผู้เนาะเจ้าว่าบ่แม่นคันเจ้าของฟันบ่แม่น
แม่นแม่นแม่น
เลขสามตัวเลขสามตัวมันของเฮามันสามหกหนึ่งบ่มันออกสองหกหนึ่ง
มันก็ต้องลดสันตัว
ลองดู
อืมมันต้องลดอยู่แล้ว
นี่แหละค่ะมาสัมผัสคนดวงเฮงเนาะค่ะเนาะ
พูดน่ะ
จังใดก็ต้องถึงแน่นอนค่ะงวดนี้
เสียแล้วครับ
บ่ถือแม่มีแต่
มา
เด้
คนโศกเนาะมีแต่คน
ขอสู่
ออย่าว่าต่อ
โศกคนหมัน
สุกๆมันหมันแน
ให้โซนหมานทุกคนน่ะละ
่มันมัน
ค่ะ
เออ
อัน
มันตรงกันสามสี่หม่องเนาะจ้ะเนาะอันนี้เพิ่นก็เล่าความฝันเด้อค่ะเด้อ
อันนี้ความฝันความฝันความฝัน
เราความฝันให้ฟังนี่
พอผู้ใหญ่
ผู้ฝัน
ล่ะ
บ้าน
แม่นผู้ฝัน
หา
เพิ่นเพิ่นเข้ามาสามงวดแล้วจะเลขรถ
แม่น
หาที่โศกมีลาภ
เพิ่นออกตลอด
แต่ว่าผู้นี่ฝันแม่นอีหลีนี่นี่
หาได้น้ำกันกับ อันนี้ท่านละ
บ่แม่นจังได๋
หามันไอ้นี่
ที่งวดน่ะเห็นบ่
ว่าตูนสองเก้าตูนมาตั้งป่าพุ่นเนาะ
สองเก้าตูดลงมาตั้งปลายใหม่เนาะ
หามันเถือกกับอันนี้ไปเสียละบอกกันไว้
แต่มัน
ค่ะผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อค่ะช่องพระอุทิศแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชค
บอกต่อๆกัน
มื้อนี้ก็มาหน้าเนาะค่ะเนาะก็มา
มาก็มาได้ของดีแหละเนาะ
มาได้ของดีฝาก เอฟ ซี ค่ะ แม่จุกแม่ผู้ใหญ่บ้านกับอันพ่อพ่อยังก็จ้า
เอาแล้วไปยังกันนะ
พอใส่
ใส
พ่อใส่
่
ลูกสาวเพิ่นอยู่เมืองนอกเด้อค่ะโทรมาเล่าให้แม่ฟังว่า ยิ่งเพิ่นเพิ่นไล่ยิ่งยายแม่นบ่
แต่ยิ่งย่าย
ยิ่งใหญ่เฮือนนั่นล่ะ
ไล่ยิ่งยายอยู่เฮือนยาย
ย่ายเฒ่าย่ายเฒ่าอยู่เงี้ย
เฒ่าอยู่เฮือนนั่นน่ะ
เฒ่า ก็เลยบอกเลขอายุยาย กับแปลเอานี่ล่ะค่ะกับเลขรถเพิ่นสองหกกับเลขที่บ้านกับอายุน้องผู้ฝันนั่นก็สองหก
ตรงกันตรงกัน
ตรงกัน
อายุก็
ตรงกันหมด
สองหก
ยี่สิบหกปี
สามสี่อย่างเนาะค่ะเนาะ
นี่ยังมาสิกันขนาดนั้นตัวนี้เลย
นะ
ก็เลยมักแล้วค่ะเอาโยกให้อีกเนี่ยค่ะกระปาก เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อคันมักก็ซื้อน้ำเพิ่นล่องเบิ่งจ้า
ลองเบิ่งลอง
คันหาส่งมา
อ่ะ